ทุกท่านครับผมถามอย่างนี้ครับว่าทุกวันนี้คุณมั่นใจหรือว่าคุณไม่เคยมีเพศสัมพันธ์ให้ลูกรู้เห็นเรื่องนี้สำคัญมากในชีวิตครอบครัวนะครับพ่อแม่คู่สมรสไม่ควรให้ลูกวัยเด็กเล็กได้รับรู้การมีเพศสัมพันธ์ของตนเองจะเกิดผลกระทบอะไรฟังผมสั้นๆในคลิปนี้แล้วคุณจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นและจะป้องกันได้อย่างไรแต่ก่อนอื่นขอความกรุณาท่านกดติดตามกดชอบและกดแชร์ต่อเพื่อเป็นวิทยาทานด้านสุขภาพจิตด้วยนะครับ ทุกท่านครับสามีภรรยาที่เริ่มมีลูกวัยเด็กเล็กตั้งแต่วัยทารกจนถึงเด็กเล็กเนี่ยก็มักจะให้ลูกนอนด้วยใช่ไหมครับแต่คุณรู้ไหมครับว่าผมเคยได้รับการปรึกษาจากเคสที่มาเล่าให้ฟังเนี่ยหลายรายพอสมควรนะครับว่าสมัยที่เขาเป็นเด็กเนี่ยเขานอนกับพ่อแม่และเขานอนกับห้องเดียวกับพ่อแม่แล้วเขาก็รู้ว่าพ่อแม่มีเพศสัมพันธ์กันเขามารู้ตอนที่เขาเริ่มโตแล้วแต่สมัยที่เป็นเด็กเนี่ยเขาไม่รู้ว่าพ่อกำลังทำร้ายแม่ในขณะที่ได้ยินแต่เสียงแม่ครวญครางแล้วก็เข้าใจว่าพ่อทำร้ายแม่เขาอยากจะลุกขึ้นมาต่อสู้เพื่อไม่ให้พ่อทำร้ายแม่แต่เขาก็ทำไม่ได้แล้วเขาก็พานเกลียดพ่อครับเคสเหล่านี้ผมพบอยู่ สองสาม รายครับในที่สุดเนี่ยคนเหล่านี้คือเป็นเกย์ครับเกลียดพ่อครับในขณะเดียวกันก็พบเคสที่เป็นทอมเหมือนกันที่มาเล่าให้ฟังครับว่าสมัยเป็นเด็กเนี่ยเขาก็ไม่รู้ว่าพ่อทำร้ายแม่ครับได้ยินเสียงแม่ร้องครวญครางเขาอยากจะลุกขึ้นมาช่วยแม่แต่เขาก็ไม่กล้าลุกขึ้นมาช่วยแม่แล้วเขาเกลียดพ่อเขามากเลยแล้วเขาก็สงสารแม่เขามากนะครับเขาสงสารจนกระทั่งเขาไม่อยากเป็นผู้หญิงเพราะการเป็นผู้หญิงจะถูกทำร้ายนั่นคือเขาได้ตีความไปแล้วเสียงครวญครางของแม่ขณะที่มีเพศสัมพันธ์กับพ่อเนี่ยเขาตีความว่าแม่ถูกทำร้ายและเขาไม่อยากเป็นเพศแม่เป็นเหตุหนึ่งที่ทำให้เขารู้สึกว่าเมื่อโตขึ้นมาเขาอยากเป็นผู้ชายครับนั่นคือเรื่องจริงที่เราพบในการให้การปรึกษาทางจิตวิทยาครับเพราะฉะนั้นอยากจะบอกคู่สามีภรรยาทั้งหลายโดยเฉพาะสามีภรรยาที่เพิ่งมีลูกใหม่ๆนะครับหนึ่งเมื่อมีลูกแล้วเนี่ยเด็กเล็กให้นอนกับพ่อแม่ได้ให้แยกเตียงเล็กๆไว้ข้างๆนะครับแล้วก็สองพอเด็กเริ่มโตแล้วเนี่ยให้แยกห้องนอนนะครับและข้อสามถ้าไม่มั่นใจว่าลูกหลับหรือยังเนี่ยถ้าจะมีเพศสัมพันธ์กันให้ออกไปมีเพศสัมพันธ์กันในห้องอื่นไม่ใช่ห้องที่ลูกนอนอยู่นะครับเรื่องนี้อย่านึกว่าไม่สำคัญนะครับจะส่งผลกระทบต่อเด็กๆด้วยดังที่เล่าให้มานะครับเพราะฉะนั้นขอให้ท่านตระหนักเรื่องนี้ไว้ให้ดีเพราะไม่ค่อยมีใครมาบอกท่านหรอกนะครับเป็นเรื่องของปัจจัยทางจิตวิทยาครอบครัวและชีวิตคู่ที่อาจจะส่งผลกระทบลึกๆต่อลูกที่ แอบได้ยินแต่เด็กยังตีความไม่ได้ว่าคืออะไรเขาจะตีความว่าแม่ถูกทำร้ายนั่นเองครับหากคุณชอบคลิปนี้กรุณากดชอบกดติดตามและกดแชร์ส่งต่อเพื่อเป็นวิทยาทานด้านสุขภาพจิตให้กับผู้คนทั่วไปด้วยนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ